เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเอาปะล่ะเอาปะล่ะวัดปะล่ะตอนเนี้ยไหวหมดไหวหมดคือเสียงมันอาจจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กหน่อยนะครับคือเสียงเมาส์ผม คือเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวมันมีปืนหนีหนีหนีพ่อแม่กูเป็นห่วงโอ้ย กูโดนโอเคสวัสดีคนดูนะครับวันนี้อยู่ผมไปแล้ววันนี้ผมเล่นเกม Roblox นะครับซึ่งกลับมาเล่นอีกแล้วนะสำหรับเกม Roblox นะคือที่ผ่านมาก็เล่นแต่ Minecraft นะคือเรามาสลับเล่นบ้างดีกว่านะครับก็คือเกมสงครามเด็กช่าง ดีใจว่ะไอ้เหี้ย ดีใจที่กลับมาเล่นนะครับเพราะมีช่วงหนึ่งที่เกมมันไม่เสถียรคือแบบเข้าไปแล้วมีบั๊กทั้งบั๊กทั้ง lag เป็นไรก็ไม่รู้นะครับคือแบบกดหน้าเข้าเกมยังกดไม่ได้เลยผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะแต่เขาน่าจะปรับปรุงแล้ว ซึ่ง เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มีกันอยู่กี่คนวะเนี่ยมี24มี7เดี๋ยวผมจะเข้าร่วมอันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายเกมมันก่อนนะครับคือไม่ต้องอธิบายยากหรอกเกมเนี้ยถ้าใครได้ดูผมถ้าใครได้ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับจะเข้าใจว่าแบบคือความรู้สึกตอนนี้ผมคือแบบเหมือนได้ใช้มือข้างที่ถนัดเช็ดตูดนะครับแม่งโคตรคิดถึงนะครับแม่งเป็นเกมที่โคตรสนุกมากๆนะครับเป็นฝีมือคนไทยซึ่งคนเล่นน้อยมากๆผมอยากให้ทุกคนมาเล่นกันโอเคนะครับตอนนี้มันเข้ามาในหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็กด play ปุ๊บ นี่เราสามารถเลือกสถาบันได้นะครับอันนี้ก็เป็นอสรพิษนะครับเป็นสถาบันที่ผมไปค่อนข้างจะบ่อยระดับหนึ่งแต่ที่บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น ไอ้นี่นะครับชุดดำรู้สึกคิดถึงว่ะได้กลิ่นเก่าๆว่ะคือมันก็ไม่เก่าหรอกมันก็ปีเดียวเองที่กูได้เล่นอ่ะโอเคนะครับกลับเข้ามาแล้วโอ้โหเนี่ยเพื่อนสถาบันเดียวกันนะมีหนวดมีเขาหน้ามันเหมือนกูเลยว่ะไหนดูสิ วันนี้เพื่อนเลเวล1เหมือนกันนะครับนี่มันจะบอกเลเวลอันนี้คือเราเลเวล1ผมไม่รู้มันเพิ่มไงอ่ะและระบบอะไรต่างๆก็เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควร ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ก็มีอยู่บ้างนะครับเสียงเกมดังเปล่าวะโอเคซึ่งอุ้ยเดี๋ยวมันมีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเอาปะล่ะเอาปะล่ะวัดปะล่ะตอนเนี้ยไหวหมดไหวหมดคือเสียงมันอาจจะกิ๊กกิ๊กกิ๊กหน่อยนะครับคือเสียงเมาส์ผม คือเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวมันมีปืนหนีหนีหนีพ่อแม่กูเป็นห่วงโอ้ย กูโดนอย่าไอ้น้อง อย่าให้พี่น้องเอาจริงโอเคเรามาซื้อของจาก shop นี้ก่อน แต่ก่อนมันจะมีแผงวางขายนะเว้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว อ๋อเอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นอะไรก็ได้ที่มัน damage หนาๆตอนเนี้ย อ่ะกูควักมือซื้อกูควักทุนซื้อเลยเนี่ยอ่ะเอาซื้อไงวะเอาแล้วหน้านี้มันหายไม่ได้แล้วนะ เอาเฮ้ยอ๋อ มันให้ซื้อเฉพาะไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้พวกนี้เราซื้อไม่ได้เอานี่แล้วกัน ไปซื้อปิ้งเดี๋ยวเจอไอ้น้องชาย เดี๋ยวได้เจอพี่สถาบันหงส์ทมิฬในน้อง ไอ้น้องมึงคนแรกเลยไอ้น้อง มึงคนแรกเลยไอ้น้อง หงส์ทมิฬ มานี่ มึงโรงเรียนอะไรนะ เทาหยาบเหรอมึงอะ มั่วไปหมดแล้วกูเสียชื่อเกมกูหมด ไอ้เทาหยาบไอ้เทาหยาบ กูหงส์ทมิฬ นี่กูสีดำเว้ย อย่าให้มันหนีได้นะครับเสียชื่อสถาบันเรา สถาบันเลโก้ โอเค กูจะตายเอาเฮ้ยมันก็จะตายแล้วเหมือนกันนะครับมันถึงหนีเราอย่างนี้เนาะมันจะกลับสถาบันมันแล้วว่ะ ไม่ยอมว่ะ ไม่ยอมว่ะ เสียชื่อสถาบันว่ะกูตายกูต้องเอามึงกลับไปด้วยเอาดิ กูเสียงคลิกจอน่ารำคาญแน่เลยคนดูขอโทษด้วยนะครับ ผมน่าจะต้องโหลด auto click มาใช้ละมานี่มานี่มึงไปไหนล่ะเฮ้ย กูตามมึงมาจนสุดซอยแน่มึงจอดให้กูแทงก่อนดิ จอดให้แทงก่อนจอดให้แทงก่อน เดี๋ยวเอาขนมให้กิน เดี๋ยวพึ่งให้คนดูดูก่อนดิ มันโอ้มันวิ่งมาหาเพื่อนว่ะ เพื่อนมึงก็ไม่ช่วยอะไรหรอก โอ้โหลูกซองพ่อแม่กูเป็นห่วงไอ้ห่ามึงออกเลยนะอย่ายิงอย่ายิงพ่อแม่กูเป็นห่วง ฮะไอ้เหี้ยมาตามหลังกูมาอย่าพ่อแม่กูเป็นห่วงอย่าไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยกูหมั่นไส้นี่ว่ะแม่งอยู่คนเดียวมัน แม่งหนียังหมาอยู่คนเดียวอ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวคิดอีกที เพื่อนมึงไม่ตามมาแล้วดิว่ะมึงมานี่ดิ กูมี damage อะมึงไม่มีอะเอาดิเนี่ยเอาหนียังหมาอีกอะเอา โอ้กากจริงเลยว่ะโอ้แต่เพื่อนมันมาว่ะไอ้นี่มีปืนไหมวะไม่น่ามีนะโอเคแต่ผมใกล้จะตายแล้วว่ะผมทำไงดีวะอุ้ยนี่ไงเพื่อนกูก็มี เพื่อนช่วยหน่อย ใส่เลยเอาเพื่อนกูอยู่อะเอาดิเอาดิแม่งรับกระสุนแทนว่ะเพื่อนรับตีนแทนว่ะ โอ้โหกูร่วงโอเคผมจะต้องอุ้ยมันไม่ปล่อยให้ผมนี่เลยว่ะ โอเคกูตายแล้วเอาฆ่ากูเถอะ เอาเถอะกูตายแล้วล่ะ ยังว่ะ อีกหน่อยนึงว่ะอุ้ยแต่ใครมีปืนอ่ะ ไอ้นี่มีลูกซอง มันชื่ออะไรอ่ะ โอเคตอนนี้ผมรอรีเลือดนะครับถ้ารีเลือดได้ผมจะหนีไปเลยถ้าไม่มีไอ้ตัวไหนสังเกตเรานะ ถ้าไม่มีใครสังเกตเราผมจะหนีไปทางไหนดีคิดแป๊บ โอ้โหมีแล้วล่ะ <laughs> มันมีแล้วล่ะ กูต้องจบแค่นี้แล้วล่ะลาก่อนกลับไปเกิดใหม่ กลับไปกดนึงกลับไปเกิดท้องแม่ใหม่ทำให้แม่ลำบากใจใหม่โอเคโอเคหนวดทุกครั้งที่ตายหนวดเราจะเปลี่ยนไปนะครับหยอก คือทุกครั้งที่ตายเนี่ยหน้าตาของเราจะเปลี่ยนไปเฮ้อ50 Robux สำหรับ diamond sword น่าเติมนะ400 Robux สำหรับ Barrett นะครับดีว่ะ Barrett นี่ผมบอกเลยว่าดอกเดียวตายนะเดี๋ยวตอนนี้ผมสู้มันไม่ได้ว่ะอันนี้ที่เกินเติมกระสุนนะผมต้องไปหาเงินก่อนว่ะซึ่งวิธีหาเงินของเกมนี้นะเดี๋ยวผม <coughs> เดี๋ยวถ้าใครเพิ่งดูเดี๋ยวผมอธิบายก่อนแล้วกันเอา <laughs> ยุคของพี่มันกลับมาแล้วไอ้น้องไอ้หนูมึงไม่รอดเดี๋ยวเราก่อนเวลากดอันนี้แล้วมันวิ่งไม่ได้ดิโอ้โห โอ้โหโอ้โหปืน แบบโอ้โหเลยอ่ะเฮ้ยปืนโคตรเยอะ ดูปืนผมโคตรเยอะ โอ้โหเดี๋ยวดังด้วยเดี๋ยวในนั้นมันพิมพ์อะไรอ่ะ เมาส์กูหายอ่ะ ปิดแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมเอาปืนเก็บในตู้ลิ้นชักของเราก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามันมีอยู่เนาะโอเคนี่ตู้ใครตู้มันนะครับเราสามารถเก็บมันได้ <coughs> เวลาเราได้ Barrett ได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถเก็บได้เก็บ ปึ๊บเข้าไป M16 นะครับ โอเคนี่ เอาเข้าออกได้ตามสบายเลยตอนนี้ผมขอไปเปรี้ยวตีนก่อนละกันกระสุนนี่มันซื้อยังไงนะตรงไหนนะใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับก็ลืมละ <laughs> อะไรเอ่ยน้องชาย ทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ ทำอะไรไว้ มึงทำอะไรไว้ไอเงาทมินเนี่ยไอบูดเนี่ย มาดิ มาดิมาดิ มาดิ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 กูมีปืนอ่ะพ่อแม่งเป็นห่วงบ้านไหมล่ะ เดี๋ยวอุ้ยจอมันสั่นอะไรอย่างเงี้ยวะโอเคสวย อ๋อจอมันสั่นเกินตีไม่ได้วะ แต่กูยิงมึงได้วะ เพื่อนมึงทำอะไรกูไว้ ไปเรียกมันมาสอบปากคำดิมันก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะครับอ้าวไอ้นี่ไม่กลัวตายซะแล้ว ปืนอยู่ตรงหน้ามึงวิ่งเก็บเงินกูอยากรู้จริงๆเลยมึงถูกสอนมาไงเนี่ย หืม หืม หืมหืมแต่ปืนดีดจัดๆเลยอะ ทุกคนเห็นผมยิงว่าวๆอย่างงี้คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> ปืนมันดีดอุ้ย ไอเสื้อพลังใบ ไอหนูไหนนี่จะเป็นตัวรับภารกิจนะครับเอ้ยไม่ใช่นี่เป็นตัวขายของเว้ย เอ้ยไม่ใช่รับภารกิจแฮนขนส่งกัมมี่โอเคนี่คือสูตรบั๊กของผมนะครับในการเอาภารกิจ นี่นะ ผมจะทำเงี้ย เพื่อภารกิจของเราจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับนี่ เปิดติดไว้เงี้ยแหละเอามาหลายๆอันคุณต้องการ backpack แล้วไปส่งรวดเดียวเลยนะครับเอ้ยอย่า เหลี่ยมเหรอไอ้หนูเหลี่ยมหนามึงอะ เหลี่ยมหมาเอ้ยแต่มันรู้ว่ากูไม่แต่กระสุนกูหมดอย่า กระสุนกูหมด ส่งตรงนี้ สวยอะไรก็ไม่รู้แหละส่งตรงนี้ก่อน อุ้ยอะไรอ่ะกูเอามาผิดกระเป๋าหรือไงวะไม่นี่อันนี้สถาบันเรานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ โอเคสถาบันเราเว้ยหงขมินสวย อะไรอันนี้กระสุนปืนอะไรวะไม่เข้าใจวะ แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บก่อน ปืนพกนี่ไม่ต้องเก็บก็ได้นะแต่เก็บไปก่อนตอนนี้ผมอะอ๋อไม่ได้เก็บไงที่แรกกูเก็บไงอะ ปึ๊บเก็บไม่ได้ว่ะคนดูไอ้ปืนเนี้ยไอ้ปืนพกอะให้กูทำไงวะเก็บไม่ได้กูไม่เก็บอะเอาดิ เก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บอะกูมีปืนอยู่แล้วกลัวอะไรหรือเปล่าล่ะโอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องมายึดรถก่อนละ <coughs> แล้วก็ AirDrop นะครับสำหรับเกมนี้ AirDrop สำคัญมากถ้าคุณได้แบบ Barrett อะไรพวกเนี้ยถ้าคุณได้ Barrett ผมบอกเลยแม่งจะดีมากแล้วได้มอเอ้ยเราเขาอัปเดตมอไซค์ขึ้นมาแล้วด้วยนะ แต่ก่อนไม่มีนะตอนผมเล่นอ่ะมันไม่มี เฮ้ยแม่งน่าสนุกว่ะเริ่มกลับมาแบบน่าสนุกเหมือนเดิมแล้วผมว่าผมได้อัดเกมนี้บ่อยๆแน่เลยกูดูทรงแล้ว เอ้ยเดี๋ยว ให้กูได้ตอบโต้ก่อน ไม่ให้กูได้สู้เลย
ต่อสู้ห่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
โอ้โหมีระบบเรือนจำด้วย เอาแล้วกูติดคุกเป็นเวลานาน
คุณจะเข้าใจ
มันทำอะไรไม่ได้ว่ะ
ต่อสู้ห่อซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เขาจ้องจะเล่นคุณโอเคเดี๋ยว
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะ
<laughs> ท้อว่ะ มันจะมีเสียงอยู่เหมือนกันนะ
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอซิ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นคุณ
<laughs> กูชอบเสียงที่สุดละอย่ากูไม่อยากติดคุกแล้วแม่งเจอขาใหญ่ว่ะ
Nope.
<coughs> แล้วแม่งมีทหารด้วยนะ มันตีนตรงมันมีทหารนี่แหละแล้วอันนี้กูไปไหนอ่ะ เฮ้ย เมาส์กูหาย โอเคเอาแต่เมาส์ผมก็หายอยู่ดีว่ะคนดูทำไงวะ ผมต้องออกเข้าเกมใหม่แหละแป๊บนึงโอเคผมกลับมาละ ซึ่งเดี๋ยวผมขอดูของแล้วก่อนเนาะ เมื่อกี้มันบั๊กครับเมาส์ผมหายอ่ะผมเลยต้องนี่ใหม่ โอเค M16 ยังอยู่สวยเลยที่จริงเราต้องเก็บเงินซื้อเอานะแต่อันนี้ผมได้ฟรีมาระหว่างถือ M16 เราก็จะวิ่งไม่ได้นะครับกระสุนก็ใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรแล้วของไอ้นี่กูหายอ่ะอะไรวะ มอไซค์เหรอ มานี่ดิ700เลยเหรอวะ กูมีอยู่100เดียวเนี่ยแพงจังอ่ะผมเกลียดมากเลยเวลาวิ่งอ่ะมันจอมันส่ายอ่ะทำไงให้มันไม่ส่ายวะมีปรับไหมอ่ะโอเคนะครับไม่โอเคจอไม่ส่ายแล้วหรือส่ายร้อยโอเคมันส่ายร้อยน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับไม่นิดละเยอะเลยโอเคสวยต้องอย่างนี้นะครับเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้แม่งส่ายไปมั่วๆเลย เอา อ๋อนี่ขายของไอ้บ้าอย่าเอ้ยผมว่าผมไม่ยิงคนมั่วละคือผมจะยิงเฉพาะคนที่มาขวางการทำภารกิจของเรานะครับคนอื่นผมจะไม่เอาอันนี้เหลือ0โอ้ยตายเถอะอะไรวะโอเคนี่ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อนอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนทีมโดยอัตโนมัติได้นะครับโพลิสนี่สำหรับคนที่เติม game pass เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวสักวันผมมาเติมให้คนดู อะไรไอ้หนู อะไรของมึง มึงคิดว่ากูไม่มีใช่ไหม คิดว่ากูไม่มีกระสุนใช่ไหมเนี่ยฮะ พ่อแม่เป็นห่วงเองรู้ว่าเปล่าฮะ คิดว่ากูไม่มีกระสุนนะเห็นกูแบบขู่ๆไว้อะเมื่อกี้ แม่ม มีเว้ยไม่ใช้เฉยหรอกกิ่งโทรศัพท์อุ้ยมันโทรได้ด้วยวะ อ๋อไม่ใช่ให้จะเก็บเงินนะครับเก็บเงินจากตู้นี้เนาะ ไหนดูซิมีอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาเลย โอเค เราไม่เก็บเงินได้ว่ะ โอเคได้ทีละ10 บาทได้13 บาทดูจากขวาล่างได้เลยนะคนดูใครไม่รู้ว่าตัวเองได้เงินเท่าไหร่ เอาได้แค่เนี้ย แล้วเหรียญที่อยู่พื้นคืออะไร กูก็มีเหมือนกันเว้ยปืนมึงอ่ะปืนมึงอ่ะเฮ้ยมันมีทหารน่ะกูไม่อยากสู้เลยว่ะโอ้ยจับกูเข้าคุกอีกแล้ว
คุณจะเข้า
โอเคนะครับเราก็กลับมาโรงเรียนเดิมเรียบร้อยแล้วแต่ปืนกูหายหมดเลยตอนเนี้ย อะไรวะกลับไปมาดูข้างบนนี้ก่อนดีกว่านะครับ อุ้ยมอไซค์ใครอ่ะ เนี่ย อันนี้กูหายอีกแล้วเมาส์กูหายอีกแล้วอะไรเนี่ย ถ้าใครมาเล่นก็อย่าลืมปิดไอ้โหมดนี่นะครับไอ้โหมดสั่นอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ขับรถตะเวนหาอะไรทำก่อนดีกว่านะครับ <coughs> พาสำรวจแมปด้วยพาคนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยมาสำรวจแมป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้เลยเพราะว่าเกมมันสนุกจริง ไม่ล้อเล่นด้วยเกมสนุกจริงเกมดีเกมคุณภาพเอามาระบายอารมณ์ในนี้ได้นะครับ เฮ้ยเพื่อนเราโดน เดี๋ยวไม่ใช่ดิผมต้องช่วยเพื่อนนะครับมานี่ มานี่ มานี่มานี่ไม่รอดแล้วล่ะไม่รอดแล้วล่ะมึงไม่รอดแล้วล่ะ สวยย้ำมันย้ำมันอย่ามันฟื้นอย่ามันฟื้นโอเคหน้าที่ของมึงแล้วนะต่อจากนี้เอาไม่ซ้ำมันล่ะเดี๋ยวมันจะเกิดนะเพื่อน เฮ้ยมันเกิดไปเถอะสงสารมันว่ะนี่ไงเกิดแล้วเดี๋ยวผมหาขับรถปล้นก่อนดีกว่าผมอยากให้แมปมันอัปเดตมามากๆเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมี airdrop ว่ะผมไปทันไหมวะ ถ้าผมอยากได้ airdrop ผมไม่ทันแล้วล่ะแงนแงนโอ้ล้อนิ่งเลยแงน <laughs> ตำรวจไอชิบหาย แม่งยิงคนมั่วอะไรตำรวจเนี่ย ทำหน้าที่อะไรก็ไม่รู้ โอเคมาปล้นแบงก์กันดีกว่านะครับ เตะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีตัวอะไรเข้าไปวะ อ่ะฮะตำรวจกูไม่อยากถูกจับเข้าคุกอีกแล้วกูยอมเสียตังค์ กูหนีไม่พ้นแล้วล่ะ Nope. บาเลต เพื่อน สวยขอตังค์ด้วยป่ะขอตังค์ด้วยป่ะ ขอด้วยได้ไหม ขอเถอะขอด้วย โอเคได้เงินมา100ได้เงินมา99นะครับถ้าเป็นเหรียญเนี่ยมันจะได้น้อยถ้าเป็นแบงค์มันจะได้เยอะเราขอปืนได้ไหมเฮ้ยมึงพูดง่ายขนาดนั้นเลยวะ ขอด้วยดิอันนี้ได้เล่นในเราหมดละเฮ้ยอยากคุยเล่นอย่างเงี้ยว่ะแม่ง เฮ้ยแต่เสียดายมันพิมพ์ไม่ได้อันนี้ซื้ออาวุธปืนนะครับ โอเคดูก่อนนี้มันมีปืนอะไรบ้าง ดูไม่ได้ด้วยอะไรวะ เอ้าผมซื้อไม่ได้เหรอวะทำไมอ่ะทำไมซื้อไม่ได้อ่ะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ก็มีขายปืนนะ พ่อทุกสถาบัน เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวกูพ่นสีกูบ้าง ลองแป๊บคือการที่เรามาทำอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นประโยชน์ห่านเลยนะครับยกเว้นมันจะเปลี่ยนคำว่าพ่อทุกสถาบันเนี่ยเป็นสีของเราเท่านั้นเองนี่อ่ะ เป็นสีดำโอเคดำแล้วนะครับพ่อทุกสถาบันเพื่อ <laughs> ไม่ได้เป็นประโยชน์เลย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้จะมีปืนขายเนาะ หากปืนบั๊กให้พิมพ์ drop หรือกดปุ่มลบ นี่ตรงนี้มีปืนขายนะครับ ก็จะเป็นเลเวล7อ๋อ มันมีขายเป็นเลเวล ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีเลเวลบอกนะ มันสามารถซื้อได้เลย เอากูออกจากหน้านี้ไม่ได้ ตัวกูบั๊กโอเคไม่เป็นไรนะว่าคลิปนี้ไว้ดีกว่าละกันแล้วชอบลืมกดไลค์ผมด้วยก็ไม่ได้อ๋อโอเคออกได้ละ เมาส์ผมบั๊กนะเมื่อกี้ว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้แหละ แล้วก็เกมอื่นๆด้วย โอเค เกมนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ด้านล่างนะครับใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ ก็เป็นเกมที่สนุกมากไปแล้วผม